Projector 3 นิ้ว Bi-LED อยู่ในรถ Exora Turbo นะครับ แต่ตัวนี้เป็นโคมของฝาแดงสามารถใส่ด้วยกันได้ ให้ดู อันนี้เป็นเลนส์ clear นะครับ เลนส์ใส เดี๋ยวดูอีกตัวหนึ่ง อันนี้เป็น blue eye เห็นไหม มันจะออกน้ำเงินน้ำเงินฟ้าฟ้าเนี่ย เลนส์ blue eye 3 นิ้วเหมือนกันนะครับ Bi-LED เหมือนกัน Projector เดิมมันก็มีแต่ว่ามันเป็น Projector แบบธรรมดา เป็นหลอดไส้เฉยๆนะครับ ไม่ work นี่จับใส่ Bi-LED ไม่ใส่กรอบไม่ชอบ อันนี้ก็ไม่ได้ใส่กรอบ แต่นี่มันอยู่ในกรอบเดิมนะครับ เบ้าเดิม ก็ตามนี้ นี่ เดี๋ยวตอนกลางคืนเดี๋ยวมาดูเปรียบเทียบกัน ว่าจะแตกต่างไหม ระหว่างเลนส์ใสกับ blue eye ติดตามด้วยนะครับ